เราก็ลองทำตามที่คนอื่นแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วแบบไม่เคยจะหายแบบหายขาดสักที สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์การรักษาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะที่ Akesis Life Clinic นะคะ คือเริ่มต้นนะคะก็คือตัวเองค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้นะคะ ก็คือจะมีเป็นผื่นขึ้นง่ายค่ะ แล้วก็ดูมีปัญหาเรื่องตัว สิวด้วยค่ะ เป็นสิวเรื้อรังค่ะ ก็เลยมีความกังวล ก็เลย search หาใน Google นะคะ แล้วก็ เห็นว่า Akesis Life อะค่ะ มีคนมาตรวจเรื่องภูมิแพ้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยตัดสินใจมา ลองตรวจดูที่ Akesis อะค่ะ แล้วก็หลังจากตรวจไปนะคะ ก็คือจะเป็นตรวจเลือดนะคะ คุณหมอก็แนะนำนะคะให้ทำในส่วนของวิตามินนะคะ วิตามินทางหลอดเลือดนะคะ แล้วก็แนะนำเรื่อง การดีท็อกซ์อะค่ะ โดยการดื่มน้ำเขียวนะคะ ก็คือดื่มน้ำผักค่ะ หลังจากที่ทำการรักษามาแล้ว 1 เดือนนะคะ คือรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองอะค่ะ คือปกติอะค่ะจะเป็นคน ที่มีผื่นขึ้นค่อนข้างง่ายค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยมี คือแบบ คุณหมอบอกว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องพวกสารพิษตกค้างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ได้ทำในส่วนของตัวดีท็อกซ์อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยได้มากขึ้นนะคะ ก็คือผื่นก็ไม่ค่อยมี ส่วนเรื่องสิวอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันค่อนข้างจะดีขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันหายไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่หมายถึงว่ามันดีขึ้น คือดีขึ้นมากๆเลย ถ้าเปรียบเทียบระยะเวลา 1 เดือนที่เราได้ดูแลตัวเองมาอย่างเงี้ยค่ะ ตามคำแนะนำของคุณหมอค่ะ เพราะว่าปกติคือส่วนตัวเป็นคนที่ใช้ เราก็จะไป search หาข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องสิวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ลองทำตามที่คนอื่นแนะนำอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วแบบไม่เคยจะหายแบบหายขาดสักที ก็มีขึ้นมาบ้างอย่างเงี้ยค่ะ บางช่วงขึ้นมากขึ้นน้อยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังอยู่กับเราแบบมานานมากอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณหมอก็แนะนำว่าให้ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามันก็จะได้แบบเป็นผลระยะยาว แล้วก็คุณหมอว่าปรับเปลี่ยนเรื่องไลฟ์สไตล์การกินอยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะให้แบบร่างกายเรามีแบบภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้นค่ะ ยังไงก็แนะนำเข้ามาที่ Akesis Life ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ